นอกจากนี้นะคะก็มีคณะสงฆ์หนใต้ก็ได้มีการแบ่งปันน้ำใจช่วยผู้ประสบอุทกภัยที่นราธิวาสด้วยว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสพร้อมด้วยผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดนราธิวาสถวายการต้อนรับคณะสงฆ์หนใต้โดยคณะสงฆ์ภาค 18 songkhla พัทลุงสตูลและคณะสงฆ์ภาค 17 ภูเก็ตตรังกระบี่พังงาระนองในโอกาสนำสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคอาหารแห้งสิ่งจำเป็นและถวายเงินผ่านคณะสงฆ์จังหวัดนราธิวาสเพื่อนำไปซ่อมแซมบูรณะวัดที่ได้รับความเสียหายจากเหตุอุทกภัยทั้งในพื้นที่จังหวัดปัตตานียะลาและนราธิวาส
และได้ลงพื้นที่วัดลำพูอำเภอเมืองนราธิวาสและวัดทุ่งขาอำเภอยี่งอจังหวัดนราธิวาสเพื่อแจกจ่ายถุงยางชีพไปยังผู้ประสบอุทกภัยโอกาสนี้เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ประธานคณะกรรมการฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ของมหาเถรสมาคมได้มอบกัปปิยภัณฑ์รวม 500,000 บาทเพื่อจัดถุงยางชีพถวายคณะสงฆ์และผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อีกด้วยค่ะ